ไปดีพี่น้องยามแลงเด้อ ยามมื้อแลงบรรยากาศสดใส ถ่ายบรรยากาศยามแลง สถานที่เดินบ้านให้พี่ให้น้องเนาะเบิ่ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าพวกเขามาใหม่ก็ยังบ่เห็น ว่าบ้านแม่หมอนอยู่แบบใด สถานที่เป็นแบบใดเดินบ้านเดินซ่อง นี่แหละ เบิ่งบรรยากาศยามแลงไปนำกันพี่น้อง นี่แหละสถานที่ บ้านแม่หมอนเฮือนแม่หมอนก็แบบนี้แหละเนาะผู้บางคนเขามาใหม่ก็สิบ่ทันเห็นเนาะ อืม ถ่ายให้เบิ่ง กระท่อมน้อยทำใจ <laughs> บ่นั่งเล่นเย็นเล่นหยังอากาศร้อนกัน นั่งอยู่หั่นละ เบิ่งบ่าวน้อยเพิ่นหดเครื่องปลูก หมากนาวก็บ่ได้เป็นหมากพี่น้องเอ้ยเป็นหมากน้อยๆยังบ่ทันได้ใหญ่เลยเป็นดอก เป็นดอกเอ้ยหมากน้อยๆยังหมากน้อยหลายหมากอยู่นี่เด้ หลายหมากอยู่เด้ อืม มีหลายหมากอยู่นี่ ยังบ่ใหญ่หมากนาวสี น้ำหลายหลาย ผักแม่หมอนก็สิบ่ได้ปลูกกันเลยพี่น้องไก่ บ่ไหวไก่ ไก่มันสะ ก็สิมีแต่เท่านี้แหละผักแม่หมอนน่ะ ไก่สะบ่ไหวไก่น้อยไก่แม่ลูกอ่อน บ่ปลูกแล้ว เอาตะข่ายมามันก็บินเข้าคือเก่าสมมุติว่าใส่ตะข่ายเห็นพี่น้องว่าเอาตะข่ายมาใส่ ตะข่ายมันก็บินเข้าพี่น้องไก่นะ บินเข้ามาสะคือเก่า เดบางหงแม่หมอนก็ยังหลายลูกอยู่ได้ มีเฮิม สุกแล้วก็กินเทื่อละหน่วยตัวใดสุกแล้วก็ปิดมากินเทื่อละหน่วย นี่แหละ ถ่ายให้เบิ่งดนแล้วเนาะบ่ได้ถ่าย หลังบ้านบรรยากาศ เฮือนในซาน ผักบัวเลยอันนี้ ผักบัวแบง เอาไว้นานเดียวนี่แหละ พอได้ลิ นี่ก็มุนหมดไก่สะหมดเลย ลิอยู่เรื่อย
ห้องสามคนบ่โอ้เป็นหัวหน้าผู้หนึ่งห้องผู้หนึ่งสองคน
เบิ่งลูกสาวหลาเขาเฮ็ดหยังคิง
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
ล่างมอน
เห็นนะ เห็นตับตา
มันขาวแล้วพี่น้องเนาะล่างขาว
ผู้สาวยันดำผู้สาวยันดำพิษขักพิษแหน่
ล้างหม้อ
ต้องขาวคือคนแล้วบ่หน่อย
ว่านน่ะโอ้ย
หากะเลิกแต่โรงเรียนมาเลิกโรงเรียนมาก็นี่แหละเวียกเพิ่นแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ยอันนี้คือเวียกเวียกของคิงยามมื้อเช้ายามมื้อแลงมื้อเช้าก็คือสิดังไฟนึ่งข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวยกับวันละลายที่ได้ล่าง
อืมนึ่งข้าวล้างถ้วยตอนเช้า
นะเอาเชื่อกันบ้าผมว่าจะได้ทางทางเราเองเนี่ย
อืม เอา
เอาว่ามันสีบอกลูกมันออกได้ข่อยเนาะ
สบายดี
ถ่ายพี่น้องเบิ่งดีวะ
เออ มาเบิ่งกล้วยถ่ายเบิ่งกล้วยเด้อพี่น้อง
โดนเติบเนาะว่าสิต้นงามงามว่าสิบ่มีสบายดีพี่น้อง
ฮดเครื่องปลูกบ่น้อยฮดเครื่องปลูกกล้วยน้ำเด้อพี่น้องกล้วยน้ำว้า
โมแมนโมแมน
บ่กล้วยน้ำ
จะเบิ่งเดี๋ยวเจ้ากล้วยน้ำว้ากล้วยชุบเกี้ยวกันคักเลยนะ
อ้าว สร้างว่าจะมาเถียงแม่ลูกนี่เนาะ
เอาเบิ่งก็ดูเขา
โอ้ยเบิ่งอะเบิ่งหมากปีนี่กว่า ปีกล้วยน้ำซัดๆหมากมันก็กล้วยน้ำซัดๆนี่อ่านมันบ่พี่น้องเด้อยืนใกล้ๆให้เบิ่งหั่นกล้วยน้ำมันงาม
อ่ะกล้วยน้ำกับกล้วยน้ำสิ
มันเป็นที่แรกก็มันสิเป็นหน่วยใหญ่หมากปีกันใหญ่
ต้นเติบเนาะแม่จะได้เป็นเนาะจะจะสิบ่เป็นหมากเป็นหยัง
นี่ ว่ะ อืมปีใหญ่ใหญ่สุดเลยเด้ ปีเพิ่นสุดเลย
จักหวี
แต่สิหลายบีอยู่ดอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
แต่เบิ่งเนาะบ่เชื่อเฮาแต่ว่ากล้วยนะ
สิบเอ็ดหวี <laughs> ปีใหญ่ใหญ่กล้วยน้ำว่า
แม่นบ่
อืม
โอ้ยดีกับบักไง
เออหนึ่งเข่าหนึ่งเข่าตัวแม่มาเด้อ
ยกที่บอกเขาเย็น
บ่ข้าวเย็นบ่จกข้าวเย็นเอาไว้หนึ่งตอนเช้าซะมันสิแล้วลืมเบิ่งข้าวเย็นแม่ก็เลยมาเข่า
โอ้ยหัวขาด
หวดซะก่อนเข่าฮะอันนะหวดหวดซะก่อนลูกเอาน้ำหวดซะก่อนมันจังเข่าบ่ติด เออ
ล่างก้อนล่างแล้วก็ซ้ำก่อน
เออเออเออ
เที่ยวก้อนน้ำออก
เออ
หัวขาดยังตายเลย
นี่หนึ่งหนึ่งเข่าเพิ่นก็พัดสะอาดได้หมอหมอหนึ่งก็ได้ <laughs> ต้องพัดหมอหนึ่งบ่พัดบ่ได้มันดำต้องมันสะอาดคอหมอหนึ่งปากหมอหนึ่งให้มันสะอาดเวียกของเพิ่นคือตื่นมาก็ดังไฟหนึ่งเข่าล้างถ้วยปัดเฮือนเวียกเพิ่นหายน้ำเข้าตู้เวียกคิงอันนี้นะเวียกแม่ก็เฮ็ดกับข้าวถ่ายคลิป <laughs> อันนี้คือสมผักกลุ่มเด้อ แม่มอนขันสมผักกลุ่มเมื่อวานนี่ ยังบ่ทันสมปานใด มื้ออื่นสิพอดีกินมื้ออื่น ผักกลุ่มเอาในนี่แหละ ในเฮือนนี่แหละ ต้นในเฮือนนี่แหละ ขันสมผักกลุ่มมันแซ่บสมผักกลุ่มนั่นกินสมผักกลุ่มมันสิบ่แพ้ท้องเด้อพี่น้องเด้อบ่คือสมผักกาดเด้ ผักกาดผักบัวนี่กินเฮาจากแพ้ท้องเจ็บท้อง อันนี้กินแซ่บผักกลุ่มนี่แซ่บ เบิ่งเขาก็ยังเต็มติบอยู่เบิ่งเลยค่ะพี่น้อง บ่าวน้อยเพิ่นนึ่งข้าวตอนเที่ยงคิดว่า ย่านเขาบ่พอกินก็เลยบอกเพิ่นมาตอนเที่ยงค่ะ บัดแม่มอนบัดมาอีกตอนบ่าย <laughs> ก็เลยบ่อุ่นข้าวเย็นเอาไว้อุ่นมื้อเช้า กวาดบ้านกวาดขี้ไผ่พี่น้อง นี่แหละคือเวียกของเพิ่นเวียกของขิงแต่แม่มอนบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจักเทื่อ ก็ได้ย้อนอยู่ตื่นมื้อเช้าก็ลุกแต่เช้ามื้อใดเขาโรงเรียนเพิ่นสิลุกแต่เช้านึ่งข้าวแต่เช้า
ผัดเงินได้แบบ
ปัดขี้พื้นขี้ไผ่ มันสะอาดสะอ้างแบบนี้แหละ เวียกเพิ่น มื้อนี้ก็เลยเอ้า คิงเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเวียกก็เลยถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าแต่ละมื้อน่ะคิงเฮ็ดหยังหน้าที่ของเพิ่นน่ะนะ ก็เลยถ่ายให้เบิ่ง ให้พี่ให้น้องรู้ <laughs> แต่ว่าเออคิงบ่ได้เฮ็ดหยังบ่อยู่ในเรือนก็ซอยเด้อซอยเวียกแม่อยู่เด้อพี่น้อง ซอยเวียก ข้าวปัดเรือนสิแหละ ตักใส่ในชามค่ะให้มันเต็มในชามค่ะ ไล่สองน้ำ จั่งสะอาด น้ำม้อนมันจะเป็นหินปูนเด้อพี่น้องเด้อ หินปูน อาบฟืดฝืด แม่หมอนแช่หินสมอาบเอาน้ำเอาหินสมถิ่มลงอาบ
เออเออ ล้างถ้วยเด้อพี่น้อง
ล้างถ้วย
อยากทิ้งอ่ะเฮ็ดยูทูบเบอร์พี่น้อง เลิกโรงเรียนมาแล้วก็ มาแล้วก็ปัดเฮือนหนึ่งข้าวพี่น้อง แล้วก็มาล้างถ้วย ตอนเช้าบ่ค่อยล้างบ่ได้ดอกเพราะว่าบ่ค่อยทันรถเด้พี่น้อง มาโฮมไว้มาล้างตอนแลง วันจันทร์เด้มื้อเช้านี่เกือบบ่ทัน เพราะเราตื่นสวยแน่
มื้อเช้าผัดนอนตื่นสวยแล้วก็ พาเพื่ออาบน้ำอาบในแต่งตัวหนึ่งข้าวสุกแล้วก็พอดีเลยได้แต่งตัวแล้วก็พอดีรถมาเลยได้
เป๊ะเลย
อืม
ทั้งมือก็บ่ค่อยทันเลยพี่น้อง
อืมแล้วก็
อยากทันก็คือว่าทันแน่
โฮมไว้ ล้างยามมื้อแลงน้อยนักได้ล้างยามมื้อเช้านะ ยามมื้อเช้าก็สิวันเสาร์อืม
ก็ คือวันวันเสาร์วันอาทิตย์ในล่างเพราะว่ามือว่างเด้
เสาร์วันอาทิตย์ อืม
แล้วก็ซักเครื่องล้างอ่าง ล้างห้องน้ำนั่นแหละ
อบคักเนาะปิดปากปิดหยังใส่บ่ม
ก็ไปโรงเรียนเราก็เฮ็ดแบบนี้แหละ มันแดดหน่อยเด้
เฮียนบ่ตอนแลง
บ่ตอนแรกเราบ่ได้เรียนดอก ไปเบิ่งเขาเจ้าอันเล่นกีฬาตีบ้านเตะบ้านเด้ ผู้หญิงมื้อนี้
เออ
ตีบ้านน่ะผู้ชายกับผู้หญิง
เออ
แล้วก็ กำลัง ก็เลิกก็กวดคน
อืม เจ้าเป็นผู้กวดคน
แม่
กวดจำนวนคน นักเรียนจักคนจักคนมาบ่แบบนั้นบ่ เป็นหัวหน้าห้อง <laughs> นางคิงเป็นหัวหน้าห้อง
โดย เป็นห้องซื่อๆดอก
ฮะเออ
แต่ก็ได้รับหน้าที่แบบนี้
เออ แต่ผู้ผู้เป็นหัวหน้าเฮ็ดหยังเลย
บ่ได้เฮ็ดหยังดอก
เลยมอบเวียกให้เจ้า
แม่น โอ๊ย
เลยนะขอบมันหันขอบมันนะลูก หันเลยเออ
เอามันนะ
เออ
อือฮึทองหลายขนาดพี่น้องเอ้ย หลายสามน้ำพู้นแหละ
อืมไล่สามน้ำพอแล้ว ให้มันสะอาด แลมโบ้แลมโบ้แลมโบ้ท้าวแลมโบ้ แลมโบ้เอ้ยแลมโบ้เอ้ย <laughs> ไปไสก็ไปนำพี่น้องเอ้ย
กินข้าวบ่หลาย
เฮานั่งอยู่ไสก็นั่งนำเฮาไปไสก็ไปนำนะ อืม เก่งเก่ง ไหลไข่เก่งเก่ง มีดอันนี้ บ่เห็นคักอีหยังซื้อเสียเงินซื่อๆสิบพัน
เฮ้ยเอา เขาจะเอาไปเกลี่ยมัน เกลี่ยก็คือเก่าแหละมันไปขี้เหนียว
เออ เออ เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะแม่มอนก็ถ่ายคิงเฮ็ดเวียกบ้าน หลังจากเลิกโรงเรียนมาซอยแม่ก็คือเวียกอันนี้แหละเนาะเพิ่นซอยนะ
เฮ็ดมานี่เป็นปีอะเด้อพี่น้อง
อืม เฮ็ดทุกมื้อทุกมื้อบ่แม่นว่าโอ้ยหาก็เฮ็ดบ่แม่นเด้อเฮ็ดทุกมื้อ ใส่มาแต่น้อยๆแม่มอนใส่นะแต่น้อยๆที่แอบให้ล้างถ้วยล้างชามล้างจอกล้างหยังมีขิงทั้งนั้น ให้เพิ่นเฮ็ดกวาดบ้านกวาดหยังเดินบ้านเดินซ่องขิง เฮ็ด เอาคลิปนี้ก็แม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่องน้องน้ำคิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย
บาย